สวัสดีครับ ดูช่องใส่เลยทำกินครับ วันนี้ก็ เริ่มจะออกงานแล้วครับ งานก็ใกล้หมดแล้วครับตอนนี้ วันนี้ออกสายหน่อยครับ นี่ก็ให้ถ่ายดูรถทีมงานครับ นี่เป็นปานเจริญการช่างครับ นี่ก็ตอนเช้าก็แค่ดงแค่ดินกันครับ รถจะได้เบา ไม่เกินสองวันครับ น่าจะหมดละ พรุ่งนี้สองสามวัน วันนี้ก็มีคนละไม่เกินยี่สิบไร่
ไม่มีหมด หมดแล้ว จริงก็เอามาเอามาเช็ดรถนะ เปิดไม่ต้องเปิด ก็เนี่ยขวดเปล่ามีแต่ขวดเปล่าเนี่ย
ปานเจริญการช่างครับ
เอาที่ไปไว้นู้นเนี่ย
ตัวเดินสิบสองครับ เครื่องเจไฟ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ออกมา ลองนาปีครับ ปั๊มเปิมยังไม่ซึมไม่รั่วอะไรครับ แห้งสะอาดครับ ปั๊มเปิมตามทรงตามสายไม่ซึมครับ แห้ง ตามกกตามกองนะครับ ไม่ซึมครับ ไม่มีซึม ของปานนี่จะมีใบตบชั้นเล็กอีกชั้นหนึ่งครับนี่ครับ มีใบตบแต้ม ข้าวเข้าดีครับใบตบตัวนี้ นี่ครับใบตบตัวเล็กเนี่ย แจ๋วเลยครับสองแถบครับ แถบนี้ก็มีครับใบตบตัวเล็ก นี่ครับตัวนี้ครับตัวสั้น ทีเด็ดเหมือนกันครับเกลียวอู่นี้เกลียวดันปานเจริญ คล่องครับใช้ได้ผ่าน สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีคลิปรถเกี่ยวเท่าไหร่ครับ เพราะต้อง เร่งงานครับ งานเยอะ เลยไม่มีเวลาถ่ายครับ สวัสดีครับ